มึงจะรีบกลับไปโอ่ง
สนามแรก
เจ้าสัวเสียเปา กับฟ้าใสปลาเผา
เอาละและสนามแรกคู่ต่อไป เชิญนะเป็นฟ้าใสปลาเผาพบกับ เจ้าสัวเสียเป่าอ่ะเอาละคู่นี้ก็ บิ๊กแมตช์เช่นกันนะฮะ
ไปติดแนวเนี้ยให้ไลฟ์สดมันเห็นนะกลางสนามมันเป็นกึ่งกลางอ่ะปะ มึงเห็นปอปะ
โบ๊ทหยิบไปแล้วจริงๆเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ
เอาเรามาดูคู่สนามสองอ่ะธ.เจริญทรัพย์พบกับพุทธวรรณนะ
ไอพี่เขาเตะอยู่ที่เราควรพักก่อนนะเดี๋ยวปล่อยเขาเตะก่อน
ไหน
ก็เงียบก่อนก็ได้
เงียบก่อนแป๊บนึง
เออ
เหมือนข้างตรงกลางมันสูงเลยแหละ
ตรงเนี้ยมันเอ็น
ไอ้นี่มันเรียบไป
แล้วแหละ เอาเลย
เชี่ยยิงเต็มคอชิบหาย เสาดังเองไอ้น็อตยิงแรง
เอาละเรามาดู สนามที่2ต่อฮะ แม่ เรามาดูลูกเปิดมุมของพุทธวรรณลูกเด้ แล้วก็ยกตรงกลางเข้ามือผู้รักษาประตูของทอเจริญทรัพย์ แม่จะเล่นไวก็เล่นไม่ได้ฮะ เล่นง่ายๆยกไปกับขวา ต้องกระดกบอลแล้วก็ยกยาวมาถึงข้างหน้าเอาระเก็บบอลได้ของทอเจริญทรัพย์และยังคืนบอลอยู่เห็นเพื่อนแล้วมากับซ้ายยังคืนจี้ขึ้นไปแล้วจี้ขึ้นไปแล้วจี้แล้วก็จี้จี้แล้วก็จี้ยังอยู่เอาระคึงอยู่ฮะมุมตรงแม่แล้วส่งติดลูกนี้ แล้วมาถึงทอเจริญทรัพย์อยู่กับขวาแล้วพาไปที่ข้างล่างแล้วโดนสกัดได้ของพุทธวรรณนะออกหลังไป
แล้ว มาแล้วจ้า โกน้องรักพี่กลับมาแล้วโกน้องรัก
ฮะ แล้วก็ยกยาวมาตรงกลางแม่แล้วมงเช็ดออกมาออกข้างไปฮะ เป็นลูกทุ่มของทอเจริญทรัพย์ แล้วก็เลยชื่อง่ายๆ1-2แม่โดนสกัดออกข้างไปฮะ เป็นลูกของทอเจริญทรัพย์ใหม่ครั้ง อยู่ที่กับซ้ายและจุดยาวตรงกลางแม่โดนสกัดบอกได้ของพุทธวันเอาละเข้าทางของทอเจริญทรัพย์อยู่ที่กับขวาแม่แล้วพุทธวันกลับไปแก้เกมได้แล้วสวนไปกับซ้ายผ่าบอลขึ้นมาได้แล้วโดนสกัดออกข้างไป
เป็นไรครับฟังกรรมการครับแล้วก็นี่ครับไปเป็นพุทธวันครับหมายเลข 7ลูกนี้ใส่ขวา
ยังอยู่ อะไรก็ได้ฮะอย่าโดนตะกล้องผม <laughs> นี่เรามาอยู่ หน้ากองก็จะ เคลียร์ออกข้อข้ามไปก่อนนะ แล้วเลยง่ายๆอยู่ที่กับซ้ายยังกูคิกอยู่แม่แล้วเราจะได้ของทอจะรับลงนี้มาติดน้ำฮะเอาเราไปของพุทธวัฒน์อยู่ที่กับขวาผ่าบอลขึ้นจริงไปแล้วจะตัดเข้าไปลูกนี้ว้า ออกหลังไปฮะ
ก็รอกันเนี่ยหมายถึงมันมีเวลารออยู่แล้ว
แล้วเป็นลูกเปิดจากถอเจริญทรัพย์ ก็เลยยกยาวมากับซ้ายแล้วแม่บกเชียร์ลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ลักษณะลูกนี้วืดฮะเอาระเบิดออกแล้วกลับไปเล่นได้บอลมันติดน้ำมาแล้วทอเจริญทรัพย์กลับไปแก้เกมได้ฮะพาบอลจี้ขึ้นมาตรงกลางอย่างคืนได้อยู่เห็นเพื่อนไปกับขวาผ่าบอลมาหาแล้วย่องแล้วก็หลอกยกมาแล้วกับขวาจี้ขึ้นมาแล้วมาติดน้ำแล้วก็ใส่ขวามาลูกนี้ เรียบยังอยู่อ่ะ โอ้มันฉลับละลอดดักส์ มันเกือบสร้างงานสร้างอาชีพแล้ว
นี่ก็เราจะเป็นลูกก็เลิกที่กออกตาด้านเจริญทรัพย์ครับ1688ครับของดีจากยุทธยาแล้วครับ นี่ครับได้ก็จะขอ มาลูกนี้โอ้โดนสกัดออกข้างไปครับ
นี่ฮะแล้วเป็นลูกทุ่มของ ถอเจริญทรัพย์อยู่ที่กับซ้ายแล้วทุ่มยาวมาที่อากอบประตูของพุทธวันแม่แล้วโดนเอาข้างไป เป็นบอลทุ่มของทอเจริญทรัพย์ใหม่ครั้ง อยู่ที่กับซ้าย ทุ่มยัดไปกับขวาโรเดแม่เข้ามือผู้รักษาประตูแล้วเล่นไวไปกับซ้ายผ่าบอลจริงขึ้นมาแล้วพุทธวันยังครึ่งครึ่งแล้วก็หลอกครึ่งแล้วก็หลอกแม่แล้วจะเข้าบอลโรเดยังคุกิอยู่ในกับซ้ายของพุทธวันพุทธวันยังอยู่แล้วพลิกมาได้มาแล้วยังคุกิอยู่เรงเอาระเบิดติด
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อะไรครับนั่นเอาเรียบไปได้ต่อพุทธวัน
เรียบ
ฟาวเสียแล้วอะ
ไอ้โก้ตอนนี้พี่ไม่รู้จักอะไรเลยน้ำกระเด็นโคนกริ้งคุกลุกคุลุกอะไรไปหมดเลย ถือว่าเป็นสีสันแล้ว ไม่ต้องห่วงครับระบบระบายน้ำของสนามเรายิ่งกว่าพรีเมียร์ลีกครับ
นี่ฮะเรามาดูฟรีคิกลูกนี้ของพุทธวันนะระยะน่าลุ้นน่ารักฮะ มองแล้วย่องมาใส่ขวาลูกนี้แม่มันฉลับออกข้างมาฮะ
แฉลบออกข้างไปครับ
แฉลบแฉลบฮะ
ไอ้โก้แป๊บนึงโก้
ขออนุญาตประกาศนะครับ อยู่สายไหน สาย L นะครับประกาศขายสิทธิ์สาย L 1ทีมครับ ทีมที่ตกรอบเท่านั้นครับมีสิทธิ์ ซื้อได้ 2,000 บาทครับ เอาไม่ได้ไอสัตว์ถอน2ทีมกูโดน 7,000 แล้วเนี่ย นะครับทีมที่ตกรอบนะครับประกาศขายสิทธิ์1ทีมนะครับ โอเคต่อเลยโก้
เอาเรามาดูของซ้ายอยู่ที่กับขวาแล้วก็ยกตัดเข้ากลางมาลูกนี้แม่ติดพุทธวรรณนะแล้วก็ยกไปกับซ้ายยังถึงอยู่ตัวคนเดียว1-1ยังไงครึ่งได้อยู่เวโรนี้ตอกส้นกับมากับซ้ายแล้วพอบอลขึ้นมาแล้วจะตกเข้ามาข้างในไม่ได้ฮะแม่
แล้วเป็นหลอกหลอกข้างข้างไป
และเป็นลูกทุ่มของ ชอเจริญทรัพย์ฮะ
เดี๋ยวเราเป็นทอเจริญทรัพย์ครับนี่ครับเจ้าโต๊ดโก้ถูกมาอย่างนี้ยังโดนตัดบอลไม่ได้ครับลูกนี้แล้วก็เป็นนี่ครับเจ้าโต๊ดนี่ครับขอจะยาวมานี่หมายเลข7แล้วครับลูกนี้ยังครึ่งดึงโยกครึ่งดึงโยกครึ่งโยกลูกนี้ก็เป็นการตัดบอลของทางพุทธบาลจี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 ยังเบียดแย่งกันอยู่ครับอ้าว2-1 2-1 2-1แล้วก็ลูกนี้เป็นฟาวล์
เฮ้ยใจเย็นเลยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยแยกเลยแยกเลย ฮะ ใจเย็นกรรมการเว้ย ห้ามเพื่อนด้วยห้ามเพื่อนด้วย อ้าว มันในเกมในเกม
ไอ้ก็ถ้าตีกันเนี่ยปรับกี่บาทนะ
<laughs>
อันนี้จริงจัง
ใจเย็นนะใจเย็นนะกรรมการมีฮะโอเค สุดยอดนะเปลี่ยนตัวได้เปลี่ยนเลยฮะ
อากาศเย็นก็ไม่น่าจะทำให้คนใจร้อนได้นะ
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรครับหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันปั๊บ
เอาละแล้วมาดูฟรีคิกลูกนี้ฮะแม่ระยะอันตรายจริงฮะ ของพุทธวัน
นี่ครับนับ9แล้วครับประมาณ7-9ครับตามหลักสูตรของทางด้าน โยครับนี่ครับแล้วก็ใส่ซ้าย
เข้ามือผู้รักษาประตูฮะ แล้วขึ้นของ อเจริญทรัพย์ เห็นเพื่อนแล้วก็เลยยกยาวมาแม่แล้วยกไม่ดีครับลูกนี้มันติดพุทธวันแต่กลับมาแก้เกมได้เอาทอเจริญทรัพย์เล่นที่กัน1-2อยู่ตรงกลางแม่แล้วโดนตัดได้ของพุทธวันมาจากขวาผ่าจี้กันไปแล้ว ยังอยู่เอาระเบิดของทอเจริญทรัพย์ฮะ
แล้วก็วางยาวๆมาให้ที่นี่ครับนี่ครับหมายเลข7ของต่อเจริญทรัพย์ว่าอ้าวเฮียแล้วเจมลูกนี้ใส่ท้ายโอ้ยังอยู่ลงไปต่อเจริญทรัพย์จี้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 ให้ทางด้าน ขวาลูกนี้ยังปักกันอยู่โอ้แล้วก็ไม่ได้ครับเป็นการตัดบอลของพุทธวันครับ
นี่อะเรามาดูของพุทธวันเกมสวนอย่าง1-1เดียวเดียว2-1ยังอยู่อะแม่
โอ้
ทอเจริญทรัพย์แก้บอลมาได้ฮะ ต้องกระดกเล่นนะลูกนี้แล้วก็ดกมาลูกนี้สวยฮะเอาละเข้าทางของทอเจริญทรัพย์เล่นที่กัน1-2อยู่ที่ตรงกลางหมุนได้หมุนดีเอาละพุทธวันเก็บบอลได้มาแล้วจ้าจี้ขึ้นมาแล้วยังครึ่งแล้วก็ครึ่งหลอกอยู่แล้วต้องเคลียร์ออกเอาเรียงไม่ออกในเกมสวนของพุทธวันลูกนี้ ออกข้างไป
โอ้สไลด์กันมันกันเลยอะ
เรียนละใครบ้าน้ำละทีเนี้ย
ใครไม่อยากอาบน้ำก็นู่นครับบ่อหลังประตูสนาม2ครับกระโดดลงไปได้เลยครับ
เอาเรามาดูว่าของพุทธวันอยู่ที่กับขวาผ่าบอลจริงกันไปแล้วผ่าบอลจริงกันไปแล้วแล้วจะปัดเข้าได้ตรงนี้
โอ้แล้วผู้รักษาประตู ตับนี่ครับเปิดจะยาวมาที่กองหน้าลูกนี้โอ้ไม่ทันครับออกข้างไปครับ นี่ครับไปทางด้านพุทธวันครับจะทุ่มมาลูกนี้ครับโอ้แล้วก็เป็นเจ้าโต๊ดครับนี่ครับจ่ายเข้ามาทางกาบซ้ายแล้วก็เรียกนี้โอ้หลอกเฮ้ยโอ้ยังอยู่
ยังอยู่ตายแล้วโอ้โหประตูโล่งๆโอ้ชิบหายแล้วโอ้ ประตูไม่มีก็เพื่อนช่วยฮะแม่ นี่ลูกทุ่มทอจะรับไปกับซ้ายแล้วก็ใส่ขวาโรเด้
โอ้ยังอยู่ สไลด์กันมัน
นะถ้าใครจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนกลางสนามนะฮะเปลี่ยนตัวนะ นี่เรียกยาวมาพุทธวันแล้วกับขวาลูกนี้ออกข้างไปอะ นี่เรามาดูลูกทุ่มของทอจรทรัพย์อยู่ที่กับซ้าย แล้วก็ทุ่มยัดมาต้องการเอาเข่าลงบอลลงนี้ยังคุกคีอยู่กับซ้ายแล้วบอลออกข้างไป เป็นบอลทุ่มของทอจรทรัพย์ใหม่แล้วทุ่มยัดมาตรงกลางนี่ครับพนุ่มหัวทองแล้วก็ยกยาวมงลูกนี้มาเข้ามือผู้รักษาประตูของพุทธวันนะ
ลูกนี้บอลยังอยู่ที่ผู้รักษาประตูของสายลานพุทธวันนะเปิดมาลูกนี้โอ้เป็นการออกหลังไปของต้อเจริญทรัพย์แล้วครับ
นี่เรามาดูลูกเตะมุมของพุทธวรรณะ อยู่ที่มุมขวา
ไม่ไปทำงานเหรอ
แล้วก็เปิดยัดมาลูกนี้แม่ไม่เจอใครฮะเอาเรียมีน้ำช่วยเป็นเกมส่งกทคุณ แล้วกูคิกอยู่พุทธวรรณยังเอาตัวนอนท่อเจริญทรัพย์แม่
เอาแล้วมึงหยิบของเขามาทำไม
ใจเย็นนะ กรรมการเมีย นี่เรามาดูฟรีคิกลูกนี้ของพุทธวรรณ เพื่อนแล้วก็ยกแม่ยกเอาระจับลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วพุทธวรรณจะลงโทษได้มาแล้วใส่ขวาลูกนี้ ยัง อยู่อ่ะโอ้ย แม่ มันน่าเสียดายอ่ะมันจ่อๆแล้ว นี่ระทอเจริญทรัพย์เปิดยาวมาโดนสกัดของพุทธวรรณเอาระทอเจริญทรัพย์อยู่ตรงกลางระออกข้างไป
มันล่าเดิมพันเวทเดียว
และมาบททุ่มของทอเจริญทรัพย์และทุ่มยัดมากับซ้ายและเก็บมาได้แล้วออกข้างไป นี่ระทุ่มของทอเจริญทรัพย์และทุ่มยัดมาตรงข้างหน้าอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วกูคิกแม่โดยเคลียร์ได้ของพุทธวรรณนะ และยังหมกกลับมาได้ของทอเจริญทรัพย์และเตะคืนไปของพุทธวรรณเก็บส่งของพุทธวรรณลูกนี้แม่ ผู้รักษาประตูต้องเคลียร์ออกมาก่อน ผู้รักษาประตูต้องชกออกอีกฮะ เอาระทุ่มไวมาของทอเจริญทรัพย์อยู่ที่กับซ้ายแม่แต่จะยกเข้าไปลูกนี้ไม่ถึงเพื่อนนะแล้วบอลมันติดน้ำเล่นอยู่กับน้ำเล่นอยู่กับน้ำมาได้กับซ้ายลูกนี้ออกข้างไป
เราจะเป็นบอลทุ่มของทางด้านพุทธแล้วก็พุทธวันครับครับพุทธวันทุ่มเส้นมา ลูกนี้ครับยังบางบอลอยู่เป็นของทอเจริญทรัพย์สกัดออกครับ ไอ้โก้พี่ดานี่ว่าโอ้โหคอมันติดติดขัดขัดว่ะ มันต้องเสือ
ใช่ไหม
ลูกนี้ก็ไปตามพุทธวันครับ
แล้วผู้ยิงต้องประตูลูกนี้ ว่ายังซ้ำไม่ได้อะโดนสกัดออกมาได้ เพื่อนในทีมก็เสียดายอะมันนิดเดียวอะ
นิดเดียวก็
ไม่ได้เว้ยพุทธวันต้องเอาเว้ยเพราะแพ้บายมา
สกอร์อะไรโก้
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
นี่ครับจะเป็น corner ของทางด้านพลกพุทธวันครับนี่ครับจะเปิดโดยนี่ครับ นี่ครับเปิดมาลูกนี้แล้วก็
แล้วบอลลูกนี้
ต่างคนต่างสกัดจากเส้นแล้วครับโอ้มึงทีกูทีแล้วครับ โอ้ยังติดอยู่แล้วครับจะเป็นทางด้านนี่ครับพุทธวันเป็นของต่อเจริญทรัพย์นี่ครับจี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 มาแล้วจีจีมาแข่งโป่งลูกนี้ใส่ซ้ายโอ้ยังอยู่
เรามาดูเกมส่วนละเป็นทอเจริญทรัพย์เก็บบอลได้อยู่ตรงกลางแล้วก็ขึงมาอยู่ที่กับซ้ายแล้วก็หมุนลูกนี้ฟาว
เสียแล้ว สัญญาณมันจะช้าหน่อยไง
มันดีเลย ไกลหน่อย
สัญญาณจะ กว่าจะพูดออก ไม่ใช่หรอกชื้นแล้ว ฝนตก
นี่ฮะเรามาดูฟรีคิกลูกนี้ของทอเจริญทรัพย์
นี่ครับจะเล่นโดยเจ้าฟีฟ่าครับของทอเจริญทรัพย์ครับ
แล้วใส่ซ้ายโอ้ย
บอลโดนน้ำโคเนาะแสบไหม บอลแข็งๆโดนน้ำเนาะ
โอเคฮะ
แสบแสบ
<laughs> นี่ฮะเราเป็นลูกทุ่มของทอเจริญทรัพย์ แล้วก็ทุ่มยาวเข้าตรงกลางไม่รุมวงลูกนี้แล้วบอลยังไม่ออกอยู่ที่มุมธงแล้วคืนมาซ้ายขวาแม่มันชันแล้วบอลเชนแล้วเอาอยู่ที่กับของทอเจริญทรัพย์และเกี่ยวไปได้
แล้วก็เป็นลูก corner kick ของทางด้านทอเจริญทรัพย์ครับ
ขออนุญาตนะฮะ ทีมที่ฝากเอาน้ำมากับซาเล้งฮะไปเอาที่ตู้ลำโพงได้เลยฮะ ขอบคุณครับ ทีมที่เอา ที่ฝากน้ำมากับซาเล้งนะไปเอาที่ตู้ลำโพงได้นะตอนนี้เลยนะฮะขอบคุณครับ
พี่ดาที่บอกว่าขายสิทธิ์นี่มีคนซื้อไปยังครับ พี่ดา
ไหนอ่ะ <laughs> เฮ้ยแกเล่นยังไงมาเนี่ยเอาพังเลย โอ้โหสุดยอดอ่ะตีระเบิดอ่ะ
ไอ้นมพี่มีขายเว้ย ตอนนี้กูกอบโกยหมดละ เอ็งใส่เบอร์อะไรวะ
เดินหัวมาเลยพี่รองเท้าผมไม่ดีโอ้ โหฟ้าก็แลบ คนกำลังเล่นเข้ามือเข้าตีนะรองเท้าดันขาดโอ้เอ้ย
ตะกี้เนี่ยถ้ายิงเข้าแล้วรองเท้าพอดีจะเป็นอะไรที่สุดสวยหรูมาก
<laughs> นี่ระทุยัดมาโดนสกัดได้ของธ.เจริญทรัพย์เอาระเป็นพุทธบัตรเก็บบอลได้แล้วก็ยัดไปตรงกลางลูกนี้ระเบิดประกับขวาไม่เจอใครฮะและเป็นธ.เจริญทรัพย์เก็บบอลได้ แม่กรรมการทนดูเกมไม่ไหวต้องเป่าหมดเวลา แล้วก็ เสมอกันอย่างนี้คือ
จุดโทษละครับ7 คนที่ดีที่สุดครับ
เรียบร้อยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองตัวจริงครับ7คนที่ดีที่สุดครับ
เชิญเลยฮะใครก็ได้ฮะ7ตัวชัวร์จริงฮะ
คัดมาเลยครับ 7คนที่ดีที่สุดคัดลงมาเลยครับ เซตเทนเดสครับ1-1ครับ
1-1ฮะและถ้ายิงเข้าทั้งคู่เปลี่ยนเป็นจุด2นะ
ถ้ายิงเข้าทั้งคู่อีกมีจุด3ไหม
เอาที่
พอเอาแค่จุด2พอ
โอเคจุด2พอ
เอาละครับเรามาตัดภาพมาที่สนามที่2แล้วครับเป็นฟ้าแล้วก็ฟ้าใสป้าเผาครับ เจอกับนี่ครับ เจ้าสัวเสียเปาแล้วครับ รู้สึกว่าผมจะเป็น FC เจ้ากรนะ
แหมถ้าตีกันเสียงมันก็ดังอยู่แล้ว
บอลแม่งจะแข่งอยู่วันสองวันแล้วแม่งเพิ่งหาตัว สุดยอด
ขออนุญาตสักครู่แป๊บ เจ้าสัวเสียเปา สำรองข้างนอก ตามกฎให้พี่หน่อยน้อง สำรองข้างนอกนะครับ
ยางหลานปู่ก่อน
เดี๋ยวงดใช้เสียงสักครู่ครับมีการยิงจุดโทษ
ครับผม
เอาแล้วป้ายที่สองได้ถึงยังวะ
แล้วก็ไม่เข้าฮะเรียบร้อยฮะ
ถ้าเกิดพุทธวันชนะต้องมาจับฉลาก
เข้าใช่ไหม
แล้วก็เรียบร้อยฮะ เอาละขอตัวแทนพุทธวรรณนะมาที่ผู้บรรยายคนหนึ่งฮะ เป็นพุทธวรรณชนะธรเจริญทรัพย์จุดโทษฮะ และพุทธวรรณผมขอหนึ่งคนนะมาที่ผู้บรรยายฮะ